สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัดอีกแล้วนะคะ Divine Soul 99 คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม 2566 คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เรามาดูกันนะว่าราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูได้ทั้งราศีและลัคนานะคะ ถ้าทราบลัคนาให้ใช้ลัคนา ถ้าไม่ทราบให้ใช้ราศีนะ รายละเอียดอยู่ที่ description box ข้างล่างนะตรงนี้สามารถไปดูได้ มาดูกันนะคะ กรกฎาคมนี้ ราศีตุลจะเป็นยังไงบ้าง ราศีตุลเนี่ยมีความรู้สึกทั้งเหนื่อยทั้งท้อนะคะ แต่ก็ยังมีความพยายามแล้วก็อดทนนะ ถึงจะท้อแต่ก็สู้ต่อไป เหนื่อยบ้างท้อบ้างอะไรนะคะ มี Judgment เข้ามานะ Major Arcana ดังนั้นมันหมายถึง จะมีข่าวดีที่เข้ามาอะไรที่เราเคยพลาดหวังผิดหวัง เรื่องบางอย่างที่เราอยากรู้เราจะได้รู้นะคะ เรื่องราวทางโดยเฉพาะเรื่องราวทางไกลเนี่ยต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยเนาะ Empress นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือคุณแม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความรักความเมตตาความอบอุ่น การได้รับการดูแล protection นะคะบางคนอาจจะได้รับการดูแล protection จากพลังอำนาจที่เหนือกว่าก็เป็นไปได้นะคะ The Empress เนี่ยสำหรับบางคนอาจจะนับถือเทพที่เป็นผู้หญิงอยู่ก็เป็นไปได้ หรือมีผู้ใหญ่ที่ดีๆที่เขาคอยดูแลเราอยู่นะคะที่ในที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เขาคอยเป็นแบ็คคอยช่วยเหลือมีความเห็นอกเห็นใจชาวราศีตุลนะแล้วนี่ก็เป็นไพ่ราศีตุลเอง Justice นะ จังหวะนี้นะคะจะทำอะไรต้องมีความรอบคอบละเอียดรอบคอบตรวจสอบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเยอะขึ้นหรือตัวบทกฎหมาย หรือเกี่ยวข้องกับกฎระเบียบอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้รวมไปถึงอาจจะถูกเรียกเซ็นสัญญา งานก็ได้นะ เป็นไปได้ด้วยเช่นกันทีนี้เรามาดูในส่วนของการงานนะคะราศีตุลจะเป็นยังไง ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเยอะขึ้นตัวบทกฎหมายเยอะขึ้นอาจจะมีการตกลงเซ็นสัญญานะคะหรือบางคนที่รองานก็มีแนวโน้มที่จะได้งานนะคะหรือถูกเรียกบรรจุ ได้ด้วยเช่นกันนะคะเนี่ยตัว Justice นะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำงานอะไรช่วงจังหวะนี้ถ้าเราคิดว่าทำดีผลงานมันก็จะแฟร์มันก็จะได้ตามนั้นนะคะ ในเรื่องของการงานเองนะคะเหนื่อยแหละดูออกนะคะ <laughs> ทุกคนเหนื่อยและท้อและดูออกแต่ฉันไม่ปล่อยอ่ะฉันจะสู้ต่อไปนะคะสำหรับใครบางคนเนี่ยราศีตุลอาจจะคิดว่าฉันไปไม่ไหวละนะฉันอยากจะมองหาที่ใหม่ละฉันไม่เอาละที่นี่นะคะมันแบบอดทนสุดๆนะคะความรู้สึกที่เรามีเนาะ แต่ดูก่อนนะคะในเรื่องของการงานเองคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือบางทีเราอาจจะเป็นแม่งานเองก็เป็นไปได้นะคะก็ยังสามารถที่จะจัดการได้อยู่นะคะยังสามารถที่จะทำได้อยู่นะแล้วก็เรื่องอะไรที่เรารู้สึกอึดอัดใจมันจะได้รับการปลดล็อกนะคะหรือบางทีถ้าเกิดเราสมัครงานที่อื่นไปแล้วเราเคยพลาดหวังเคยพลาดโอกาสมันมีแนวโน้มที่จะมีข่าวดีแบบนั้นกลับเข้ามานะคะเราอาจจะถูกเรียกตัวไปสัมภาษณ์ก็เป็นไปได้หรือบางทีมันมีการเปิดรับสมัครรอบ2แล้วเราไปสมัครรอบ2เนี่ยกลายเป็นเราได้นะคะหรือบางคนไปต่างประเทศต่างจังหวัดหรืออะไรติดล็อกวีซ่าไม่ผ่านนู่นนี่นั่นนี่นะคะมันก็จะมีโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามานะคะคุณอาจจะ ได้แบบมีโอกาสที่จะสามารถที่จะผ่านวีซ่าเนี่ยยื่นไปจากที่ไม่เคยผ่านเนี่ยอาจจะผ่านนะคะหรือมีประเทศอื่นก็ได้นะที่เราเปลี่ยนเบี่ยงเบนนะคะว่าไปประเทศนี้มันยื่นไม่ผ่านแต่ว่าไปอีกประเทศหนึ่งอ่ะมันยื่นผ่านนะมีโอกาสมีข่าวดีที่เข้ามานะทุกคน แล้วก็เรียนถ้าที่ผ่านมาเรียนอะไรแล้วมันติดล็อกติดหล่มนะคะมีแนวโน้มที่จะปลดล็อกได้หรือข่าวทางไกลที่เรารอคอยรอการได้รับการติดต่อสื่อสารมันมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารการเรียกเข้าพบอีกครั้งหนึ่งนะคะการงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะคะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลอยู่ที่มือคุณนี่แหละนะคะ The Empress มันเป็นอะไรที่มั่งคั่งสมบูรณ์สบายๆนะคะตรงนี้มีแบ็คดีนะมาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงิน ค่อยๆเติบโตนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไป7เหรียญนะคะก็ยังได้กำไรอยู่นั่นแหละนะคะการเงินยังมั่งคั่งอยู่ยังได้อยู่นะคะยังมีให้ใช้ นะคะเรายังเก็บดอกออกผลได้อยู่นะคะ ช่วงจังหวะนี้ถ้าติดขัดในเรื่องของการเงินถ้าทำบุญนะ บริจาคเล็กๆน้อยๆนะคะสามารถที่จะต่อแต้มบุญคุณได้เงินทองมันจะไหลโฟลว์มากยิ่งขึ้นถ้าที่ผ่านมาลูกค้าห่างหายไปไม่มีเลยนะคะช่วงจังหวะนี้เอาทำบุญเล็กๆน้อยๆอ่ะเพื่อต่อฟันเฟืองนะคะบริจาคอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีปัญหาหนี้สินอะไรใดๆคุณสามารถที่จะ จ่ายได้อะนะคะสามารถที่จะจ่ายได้หรือมีใครบางคนที่เขาให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะตรงนี้ แล้วก็ การเงินจะเป็นช่วงจังหวะที่ปลดล็อกนะคะ มีโอกาสดีๆที่เข้ามา มีคนเข้ามาหนุน มีคนเข้ามา support อยู่นะ โอกาสดีๆ หรือบางคนเนี่ย นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะ ตรงนั้นน่ะ ก็จะช่วยคุณนะ หนุนในหลายๆเรื่องเลย ทั้งการงาน ทั้งการเงินนะ ก็ลองดูนะคะ จังหวะนี้ใช้จ่ายตามเหตุตามผลนะ Justice ที่เข้ามา ใช้สติมากๆเลย อ่ะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักราศีตุลคนที่มีแฟน คนที่มีแฟนนะคะ กับแฟน ถ้าที่ผ่านมางอนๆอะไรกันนะคะ อยากกลับมาง้อ มีการพูดคุยดีๆต่อกัน ติดต่อเข้ามานะคะ พูดคุยกัน หรือบางทีถ้าไม่ได้มาเจอ ก็อาจจะมีการติดต่อพูดคุยอะไรก็ได้ที่ มันเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่มีเข้ามา แล้วยังไงต่อเนี่ย รักของเราไม่เก่าเลยนะคะ เป็นเหมือนคนคุ้นเคยที่ดูแลกันมาตลอดเวลา <laughs> ไพ่ไม่หมอ เปื้อนอะไรปะ เป็นรอยนะ <coughs> ยังกลับมาใส่ใจกันนะคะ หรือบางทีเขาเรียกว่าสำหรับบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้เนาะ เรากับเขาเนี่ยอาจจะรักๆเลิกๆนะคะ วนเวียนกันไปกันมาแบบนี้นะ มีอะไรติดล็อกติดหล่มกันปรับความเข้าใจกันได้นะคะ พลังงานของความรัก ยัง มีความอบอุ่น เห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ ช่วงจังหวะนี้ อยากได้ความชัดเจน แล้วก็ความใจเย็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ย Justice ที่เกิดขึ้น ขอให้ใจเย็นๆน่ะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ความรักราศีตุลจะเป็นอย่างไร คนที่มีแฟนกรกฎาคมนี้1ใบ ฉันจะติดต่อคุณไปเร็วๆนี้ มีแนวโน้มอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อเข้ามา อยากมาหา อยากติดต่อนะคะต่อมาราศีตุลคน ที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไง สถานะไม่ชัดเจน เขาก็จะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ติดต่อเข้ามาพูดคุย อยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆ ตกอยู่ในมวลพลังงานแห่งความรัก เรากับเขาเนี่ยเป็นคนคุ้นเคย ห่างหายไปอยากติดต่อพูดคุยนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะหายไปเลยนะคะ ไม่รู้หายไปไหนนะคะ จังหวะนี้ มีความรัก มีความเอ็นดูกันและกัน แล้วก็ในตัว Justice บางทีราศีตุลในช่วงจังหวะนี้ที่เขากลับมาเราอาจจะแบบ ขอความชัดเจนจากเขาก็เป็นไปได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเขามีแฟนอะไรอยู่แล้ว บางทีเราก็อยากได้ความชัดเจนจากเขานะว่าตกลงสถานะเธอเคลียร์หรือยังนะคะ เป็นไปได้ต่อมานะคะ มาดูนะคะว่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีตุลกรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไรความรัก หึงนะหวงนะรู้หน่อยสิคนคนนั้นหึงหวงคุณอยู่นะ ที่ผ่านมาอาจจะ หึงหวงอะไรเราอยู่หรือเปล่าแต่ว่าไม่บอกไม่กล่าวนะคะอยู่ดีๆก็อาจจะหายไปเลยนะคะมันอาจจะเป็นโมเมนต์แบบนั้นก็เป็นไปได้เนาะจังหวะที่เขาหายไป ทีนี้นะคะ มาดูในส่วนของราศีตุลคนโสดเป็นยังไงความรักคนโสดมีโอกาสที่จะมีเพื่อนใหม่ๆก้าวเข้ามากัลยาณมิตรนะคะที่อาจจะเปลี่ยนเป็น คนพิเศษสำหรับเราก็ได้มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาคุยกับชาวราศีตุลนะต้องบอกแบบนี้นะคะ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าได้ด้วยเช่นกันหรือเรากับเขารู้จักกันมานานแล้ว หรือบางคนอาจจะเป็นอิทธิพลของคนรักเก่าก็ได้นะคะที่วนกลับเข้ามาติดต่อเข้ามาด้วยนะ นั่นแหละแล้วช่วงจังหวะนี้ก็เหมือนเราก็ต้องชั่งใจนะว่าจะเอายังไงดี กับคนคนนี้นะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ตามนะคะซึ่งมองว่าบางทีอาจจะมีทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าเนาะวนกลับเข้ามานะคะมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ชาวราศีตุลจะต้องตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงดีนะ ต่อมานะคะมาดูกัน ราศีตุลคนโสดความรักจะเป็นอย่างไรกรกฎาคม ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้มีใครบางคนคลั่งรักชาวราศีตุลมากๆเลยนะคะ คลั่งรักคุณมากๆเลย นั่นแหละ ต่อมา ราศีตุลคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเป็นยังไงนะคะสถานการณ์ความรักมีแนวโน้มที่ หยอดหวานกันไปหยอดหวานกันมานะคะจากที่บางทีเขาก็หายไปไม่พูดไม่จาไม่บอกไม่กล่าวนะคะกลับมาติดต่อทักทายนะมายั่วๆเราไปวันๆแบบนี้นะคะแล้วก็ มันมีพลังงานแห่งความรักอบอวลเต็มไปหมดเลยอะนะจากคนคนนี้อะมาดูกันนะคะ กับคนที่เราแอบชอบเนี่ยกรกฎาคมจะเป็นเช่นไร มีลูกกับฉันนะ my baby นี่นะคะ อยากจริงจังในความสัมพันธ์แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาจีบราศีตุลนะคะไม่ว่าคุณจะแอบชอบคนเก่าหรือคุณจะแอบชอบคนใหม่นะคะมีแนวโน้มว่าคนที่ราศีตุลไปแอบชอบเนี่ยเขาจะแบบเหมือนออกตัวแรงในเรื่องของความรัก เข้ามาจีบเข้ามาอ้อนเข้ามาอะไรใดๆนะคะอาจจะมาแสดงความชัดเจนอะไรประมาณนี้กับเรานะคะในเรื่องของความรักอะต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่ดีนะ มี The Empress อยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นพลังงานแห่งความรักที่กำลังแผ่กระจายไปทั่วเลยนะ แล้วทีนี้มีอะไรที่อยากจะบอกเพิ่มเติมกับชาวราศีตุลนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้มี7ดาบอยู่ตรงนี้ ให้ระมัดระวังนะคะ การเข้าสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมที่ทำงานสังคมแวดล้อมที่เราอยู่ข้างบ้านก็ได้นะ แถวบริเวณบ้านก็ได้หรือพี่น้องอะไรใดๆก็ได้นะ สังคมเครือข่ายเครือญาติหรืออะไรก็ได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ บางทีอาจจะมีคนไม่จริงใจอยู่นะคะ หรือใครที่มาทำตัวลับๆล่อๆนะคะ จะมาขโมยอะไรหรือเปล่า ทำตัวไม่น่าไว้วางใจจะเข้ามาหลอกอะไรเราหรือเปล่านะคะ หรือเข้ามาสืบอะไรหรือเปล่า ในตัวหรือเข้ามาขโมยข้อมูลก็ได้นะมันมีคนแปลกๆที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะ ยังไงราศีตุลก็ต้องระมัดระวังให้มากๆนะ ออกจากบ้านก็ล็อกบ้านล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ บางทีขโมยขโจรมันรอจังหวะที่เราเผลอก็เป็นไปได้ โอเค ขอให้ชาวราศีตุลมีความสุขแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ